เอาการเรียนอ่ะ
ความรัก
ตอนเรียนเหรอ แกก็เป็นคนที่ฉลาดนะแต่ไม่ความมั่นใจในตัวเอง ใช่ไหม ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลย แม้แต่กระทั่งการจีบสาว
ทำไม่เป็นทุกอย่างเลย แค่เพื่อนไม่ค่อยกูอ่ะไม่งั้นกูจะต้องมารัวๆเลย
แม่เป็นต้องมีเพื่อนเป็นแม่สื่อหรือเปล่าเนี่ย
เออใช่
อ้าวถ่ายอีกแล้ว
เดี๋ยวเขาเป็นเอง
เออนะ
เฮ้ย อ่าน
อ่านฟังพี่เอ
อ่าน ตอนนี้แค่แอบชอบใครอยู่เปล่า
ชอบชัวร์ชัวร์
ไม่มีอ่ะ
อย่า
ชัวร์ เชื่อกูอ่ะ
ไม่ใช่ไม่มี ยังไม่รู้เลยแอบชอบ
อย่าปิดโก
เอา
นอนนะนอนนะ
เออ
นั่งนั่งคิดดู
นั่งนั่งนั่งคิดดู
ชอบชอบคิดถึงเขาตลอดเวลาอะไรเนี่ย
อยู่เฉยๆก็คิด
ไม่มีนะ
พอตื่นขึ้นมาไม่อยากเจอหน้าเขาเป็นคนแรก
เอ้ยอย่าดูดิ
อันนี้อันนี้
เฮ้ยเป็นเป็นเป็น
อันนี้ดีนะเว้ยเป็นคำถามที่ดีมากเวลาลงคลิป
เป็น
ไม่มีอ่ะ
อ่า
แน่ใจว่ามีอย่าโกหกตัวเอง
ไม่มีจริง
ไอ้อย่าอย่าหน้าไปแล้วหน้าไปแล้ว
อย่าโกหกตัวเองอย่าโกหกตัวเอง
ๆไม่รู้
ในใจตอนนี้มีใครหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่มีไหม
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยทำไมมันซูมจังอะ
ก็คิดดู
อ่ะอ่ะอ่ะ
เข้ากับเพลงดีดีเนาะ
ต่อต่อเลย
เอาต่อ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 
เข้ากับเพลงนี้ดีเนาะ
ต่อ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 
ทุกคนเข้าใจผิดว่าเป็นคนบอกให้ แอบถ่ายไม่แอบแล้วเนี่ย
ในหนึ่ง
ต่อต่อต่อพี่
คำนี้ พูดให้ใครฟังดี
การเรียนไม่เอาการความรัก
ถ่ายมือ
เอาความ
ความรัก
ไม่เอาไม่เอาการความรัก
ไม่เอาการความรัก เพื่อนๆสนใจเรื่องความรัก
การเรียนก็โอเคอยู่ในเกณฑ์ปกติไม่ดีมากแล้วก็ไม่แย่มาก
เพลงนี้เพลงอะไรอย่าบอกรัก
ถ้าเนี่ยหัวสมองปานกลางปานกลาง
ต้นทาง
จะส่งให้พี่เขาดีไหมนี่
แต่ก็ไม่มีอะไรยากมาก
เทอมหน้าจะได้อยู่เกษตรไหม
มันก็ ฮะ
อยู่
มึงไม่โดนทายหรอกถ้ามึงโดนทายกูออกก่อน
อยู่ มึงไม่โดนทายหรอกแต่ก็รู้ว่ามึงจะซิ่ว
ไม่อ่านพูดจริงๆนะ ไม่ลายมือแบบแกอะถ้าโดนทายนะไอ้บัตรคงไม่อยู่อะ
เก่งโง่อ่ะพี่เอม
อ้าวแล้วแล้วแล้วเส้นนกกับเส้นมันต่างกันมากไหม
เส้นกูดูฉลาดจะตายเห็นไหม
ไหนฉลาดยังไงอ่ะ
ดีดจมูกเลย
มีคนบอกแล้วว่ากูฉลาดอ่ะ
ตอนนี้น้องอ่านกำลังดูดวงอยู่นะคะเดี๋ยวเราไปตามชมกันต่อค่ะ
ใช่เอาอีกต้นกล้าไม่พูด
ใช่ กูว่าแกตอนนี้มันกล้า
บอกดีพี่แอร์ไม่พูดอ่ะพี่แอร์หัวเราะอยู่
อายอ่ะ
พี่แล้ว
นั่นแหละพี่
เออ
พี่
จะกลับ
จบไม่จบ
พูด
แล้ว พูดเลยไม่ต้องเก็บ
แล้วก็
เห็นอะไรพูดเลยพี่
แสดงว่ามึงมีคนที่ชอบแน่ๆ
อะไรนะ
แต่ว่าคนคนนั้นคือใครนางเอกเรื่องนะ
หันกล้องมา หันกล้องมาหันกล้องมาหาเรา น้องอ่านมีคนที่ชอบแล้วค่ะ
ไม่มี
นี่นั่นน่ะนะแม่ง
หน้าแดงเลยค่ะ
ไม่
หน้าดิอ่านหน้าคนนั้นดิ
เออ หน้าปกติ
ไม่กล้าบอกอ่ะเด้ ชมรมเราป่ะ
สวยปะ
ไม่เกี่ยวอะไร
เอาใกล้ๆก่อน
มันชอบนกไม่ใช่เหรอ
ครั้งแรกว่ะ
ไม่ใช่
มันชอบพี่นก
ยังไม่รู้
เอาเหรอ
เออ
ขนาดตัวเองยังไม่รู้เลยตัวเองชอบใครอ่ะ
เขาดูใจกันอยู่เนี่ยไม่รู้เหรอ เนี่ยดูใจกันอยู่เนี่ยไม่รู้เหรอ
อะไรนะ
มาที่ไหนจะหลับ ตรงนี้พออ่ะ ชื่ออะไรวะ พี่เอิญพี่เอิญ
เรามาขั้นด้วยโฆษณานิตยสารอ่างแก้วนะคะ เมื่อกี้พี่เข้ามาขาย ฉบับละห้าสิบบาทค่ะเพราะพี่คนนี้นิตยสาร
เฮ้ยใครอ่ะพี่แอบชื่อคนที่เขาพูดหรือเปล่า
น่าดูมากเลยนะคะ ดูสิคะเออมีแต่อะไรก็ไม่รู้เต็มเลยค่ะ
คณะ เฮ้ยเฮ้ยอยู่คณะเดียวกับเรา
มาเดียวกับเราด้วย
โอ้ย มันก็ต้องคณะเดียวกับเราแหละ
บอกรหัสไปเลยดิพี่งั้นอ่ะ
คนใกล้ตัวใช่ไหม
สามร้อยกว่า
ไม่ใช่
หน้าหน้าเรียว
รีบบอกเฮ้ยรีบบอกไม่ใช่เลยอ่ะรีบบอกไม่ใช่เลยอ่ะ
สามร้อยกว่าชอบไหม แต่ว่าได้อ่ะ
หน้าหน้าเรียวปะ
รหัสสองร้อยกว่าๆดิ
อวบอวบหน่อย
นี
นี่เลย
่
ชอบใครชอบอีบอลลี่เหรอ
อวบอวบหน่อยใช่ปะ
ใช่
ฮะ
สองศูนย์สามไอสองสามศูนย์
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใครอ่ะพี่
แล้วแกคิดถึงใคร
น่ะ
พี่แอมบอกเลย
หลายคนนะ
อีเจ้าชู้ อีผู้ชายหลายใจอีผู้ชายใจง่าย
จากหอเลยปะ ก็พอแล้วมั้งเนี่ย
พี่แอร์รู้เลยใช่ไหม พี่แอร์หลังไม่บอก
บอกมาเลยพี่ บอกว่าตรงเนี้ย
เออ เพื่อนกันความลับไม่มี
ก็จะได้เออจะได้
เออบอกเลยพี่แอร์
เพื่อนกันความลับไม่มี
จะได้บอกว่าถูกหรือไม่ถูก เนาะ
ถ้าไม่ถูกก็แล้วไป
ถ้าถูกนี่ไอ้ปัดนี่ต้องดูทุกวันอะ บอกอักษรย่อมาก็ได้
แม่แม่
มิว
เฮ้ยพอแล้วมั้ง